แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ คำนำ ชีวิตคนเกิดมาแล้วก็มีปริศนาติดตัวมาด้วยมากมาย อย่างเช่น เราเป็นใคร เรามาจากไหน เรามาทำอะไรในโลกนี้ อีกทั้งขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้จะพยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนเท่าไร ก็ยังหนีไม่พ้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการเกิด แก่ เจ็บ ตายในแต่ละวันอยู่ดี ครั้นเมื่อถึงคราวหมดอายุขัย ก็ต้องตายอย่างจำใจ ตายอย่างมิอาจขัดขืน แล้วก็ลาจากโลกนี้ไปอย่างเป็นปริศนา โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ความเกิด แก่ เจ็บ ตายเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ความไม่รู้ความจริงถึงเรื่องที่มาที่ไปของการเวียนว่ายตายเกิดนี่เอง เป็นสาเหตุให้คนในโลกนี้มีวิถีชีวิตแตกต่างกันไปตามความเชื่อที่เกิดจากประสบการณ์ดีร้ายของแต่ละคน แล้วก็ก่อกำเนิดเป็นวิถีโลกที่หมุนวนด้วยปัญหาเดิมๆแบบซ้ำๆของคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าอย่างไม่รู้จบสิ้น พวกแรกเชื่อว่าตายแล้วสูญ บุญบาปไม่มีจริง นรกสวรรค์ไม่มีจริง ตัดสินผิดถูกชั่วดีไม่ได้ ก็เลยประพฤติตนเป็นโจรผู้ร้าย ลงมือทำความชั่วทุกชนิดอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายต่างๆนานาขึ้นในโลก กลายเป็นวิถีโลกแห่งการแข่งแย่งแข่งขัน เพื่อช่วงชิงทรัพย์สมบัติเงินทอง และอำนาจความเป็นใหญ่ พวกที่สองเชื่อว่าตายแล้วไม่สูญ แต่ไม่แน่ใจว่าบุญบาปมีจริงหรือไม่ ไม่รู้ว่าจะตัดสินดีชั่วอย่างไร ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาทุกข์ต่างๆอย่างไร เลยใช้ชีวิตแสวงหาความสุขแบบเริงโลกีอย่างเต็มที่ ขอแค่ได้สัมมเลเทเมา ได้สนุกสนานเพลิดเพลินไปวันๆ กลายเป็นวิถีโลกแห่งการเมามาย จมอยู่ใต้อบายมุขข้ามวันข้ามคืน ขณะที่อีกพวกหนึ่งคือพวกที่สาม ซึ่งแตกต่างจากพวกที่หนึ่งอย่างสิ้นเชิง มีความคิดบางส่วนคล้ายกับพวกที่สอง แต่มีปัญญาเสาะหาความจริงอยู่ในระดับที่มากกว่า นั่นคือ 1. เชื่อว่าตายแล้วไม่สูญ ชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง 2. เชื่อว่าบุญบาปมีจริง นรกสวรรค์มีจริง 3. มีปัญญาที่จะตัดสินถูกผิดชั่วดีได้ในเกณฑ์ที่ดี 4. มีความสามารถในการแก้ปัญหาทุกข์ในชีวิตประจำวันได้ระดับหนึ่ง แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าไม่รู้จะกำจัดทุกข์ให้หมดสิ้นไปอย่างเด็ดขาดได้อย่างไร คนกลุ่มที่3นี้เองที่สร้างวิถีโลกแบบที่3ขึ้นมา นั่นคือวิถีแห่งการฝึกตนเพื่อกำจัดทุกข์กำจัดกิเลสอย่างอุทิศชีวิตเป็นเดิมพัน ซึ่งก็คือวิถีชีวิตของนักสร้างบารมี อันเป็นวิถีโลกที่นำไปสู่การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาเอกของชาวโลก ผู้ทรงค้นพบการตรัสรู้ธรรม อันเป็นหนทางแห่งการกำจัดทุกข์ กำจัดกิเลสได้อย่างเด็ดขาดด้วยพระองค์เอง จากนั้นก็ทรงประกาศเผยแผ่ธรรมะให้ชาวโลกได้ศึกษาและปฏิบัติตาม จนกระทั่งมีผู้บรรลุธรรมตามมากมาย ทำให้พระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นมาในโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และได้รับการสืบทอดรักษาเรื่อยมาจวบจนถึงยุคปัจจุบัน ด้วยเหตุแห่งวิถีทางโลกโดยรวมมีรูปแบบเช่นนี้ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในทุกยุคทุกสมัย จึงต้องทำงานด้วยความรอบคอบรัดกุม นั่นคือต้องมียุทธศาสตร์การเผยแผ่เชิงรุกอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อป้องกันมิให้ผู้ทำงานเผยแผ่ตกเป็นที่หวาดระแวงว่าจะมีคู่แข่งในการแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่ เพื่อสร้างสังคมที่ปลอดอบายมุขขึ้นในสังคมของผู้นับถือพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างขนบธรรมเนียมประเพณีในการทำหน้าที่ชักชวนคนทำความดี ทั้งทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และการสร้างบารมีตามรอยบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบเป็นทีม ดังนั้นฝ่ายวิชาการอาสมบัณฑิตจึงได้รวบรวมและเรียบเรียงพระธรรมเทศนาหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งได้แสดงธรรมไว้ในวาระโอกาสต่างๆ มาจัดทำเป็นหนังสือแด่นักสร้างบารมี เล่มสีนี้เพื่อให้ชาวพุทธที่รักการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่านได้ใช้เป็นคู่มือในการฝึกฝนอบรมตนเอง สร้างทีมงาน ป้องกันแก้ไขปัญหา และทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเชิงรุก ได้ประสบความสำเร็จในระยะยาวอย่างมียุทธศาสตร์ที่ยั่งยืน อันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และยาวนานตลอดไปนั่นเอง ขอพลานิสงส์แห่งการให้ธรรมทานในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตลอดไป ปรารถนาจะสร้างบุญกุศลใด ขอจงสำฤทธิ์ผลได้โดยง่าย เป็นอัศจรรย์ทุกประการ ขอให้ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ นิพพานสมบัติ บริวารสมบัติ เป็นผู้แตกฉานในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ ตราบจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ ขอขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญต่อทุกท่านมาณโอกาสนี้ ฝ่ายวิชาการอาสมบัณฑิต ตุลาคมพุทธศักราช 2558